ตอนนี้นะครับเราอยู่ใน map แนว Tower Defense ของ Skibidi อีกหนึ่ง map นะฮะ map นี้มีชื่อว่า Titan Tower Defense คือ map นี้เนี่ยคนเล่นเยอะอยู่นะครับแต่ว่าผมเพิ่งเคยเห็นนะไม่รู้ว่าพลาดไปได้ยังไงคือจากเข้าที่เข้ามาดูเนี่ยโมเดลก็โอเคนะครับไม่มีอะไรมากปกติในตู้สุ่มมีตั้งแต่ตัวธรรมดาไปจนถึง mythic และมี secret ด้วยนะครับเพราะว่าตรงนี้ Shiny Chance มี Secret ด้วย สามเปอร์เซ็นต์ อันนี้คือเปอร์เซ็นต์ของ Shiny นะแต่ว่า Secret เนี่ยกี่เปอร์เซ็นต์ไม่รู้ไม่เขียนไว้ใช้เหรียญปกติในการเปิดนะฮะดูจากหน่วยในการสู้นะครับ damage อะไรอย่างนี้เนี่ยไม่เยอะก็ดูไม่งงเป็นหลักหน่วยหลักร้อยหลักสิบอะไรอย่างนี้ร้านค้ามีขายเหรียญขาย gem มีขายเป็นหน่วยเป็นอีเวนต์นะครับแล้วก็เพิ่มโชคเพิ่มโชคปกติอือฮึ ultra luck กี่เปอร์เซ็นต์อันนี้ยี่สิบห้าอันนี้เท่าไหร่เป็น เจ็ดสิบห้าเปอร์เซ็นต์ ใช้เหรียญเปิด สองหมื่น เหรียญ หนึ่งพัน Robux มาอือฮึแล้วก็ potion เมื่อกี้ potion เมื่อกี้ใช้ตรงไหนตรงนี้ใช้เลยใช้เลยอย่างอื่นมีอีกไหมไม่มีนะมาอืมมิดมาแล้วครับ mythic easy เลยฮะ <laughs> mythic มาแล้วเปิดมาอีก Legendary ครับน่าจะครบแล้วนะขาด secret secret สีอะไรโอกาส shiny เพิ่มขึ้นด้วยเมื่อกี้ใช้น้ำยาแต่ยังไม่มี shiny เลย common มาเยอะมากตัวสีขาวมาเยอะมากใน mythic แค่ตัวเดียวเองครับหมดแล้วฮะรอบแรกอ๋อมีบอกจำนวนในการวางอันนี้วางได้ตัวเดียวอันนี้วางได้ห้าตัวอุตส่าห์ boost ไปมาเปิดต่อเปิดได้เยอะกว่านี้ไหมเนี่ยสูงสุดแค่สิบเองอะอ่ะเปิดต่อมา shiny ไม่เห็นเลยครับมันเป็นยังไง shiny อ่า legendary อ่ะมาอีกตัวหนึ่ง mythic ไม่ shiny อ่ะอืมหมดแล้วครับ <laughs> เอามาอีกอ่าได้ shiny มาตัวหนึ่ง epic แต่ลบทิ้ง <laughs> เออลืมดูสถานะมันต่างกันยังไง mythic สี่ตัวอ่ะเรายังไม่ยอมแพ้ขออีกสักนิดแล้วกันเติมไปห้าหรือหกไม่แน่ใจนะฮะแต่ secret ยังไม่มาเปิดยากเหลือเกิน mythic ห้าตัวอย่างน้อยๆเนี่ย mythic เป็น shiny สักตัวหนึ่ง shiny ก็ออกยากมากหมดอีกรอบหนึ่ง เจ็ดแปดรอบแล้วฮะ secret ก็ยังไม่มาครับ mythic หกตัวไม่มี shiny เลย boost ก็แล้วอะไรก็แล้วอ๋อ secret มีสามสิบเอ็ดตัวอันนี้ยังไม่มีเหรอสามสิบเจ็ดตัวแปดสิบเจ็ดตัวโอ้เปิดกันได้น้อยมาก Mythic ไม่มาเลยครับ หมดแล้วฮะ โอเค แค่นี้ก่อน อ่ะ มาคัดดู unit Mythic ตัวหนึ่ง แล้วก็ Legendary นะฮะ ตัวนี้ตัวหนึ่ง Golden ส้วมนะครับ ตัวหนึ่ง ใส่ได้อีกตัวหนึ่งอ่า เรามี อ๋อ มี shiny อยู่ Epic Epic shiny ตัวนี้ damage เป็นเจ็ด ปกติ อ่ะ ไม่ใช่สองเท่านี่ เพิ่มมาหน่อยนึง จากหกเป็นเจ็ด โอ้ Shield Camera Guy โอเคครับ หน่วยฟาร์มเงินมีไหม unit ฟาร์มเงิน unit ฟาร์มเงินไม่มีแฮะ เออ อันนี้คือฟาร์มเงินใช่ไหม อย่างนั้นผมว่า เอ่อ เอาตัวไหนออกดี เอา Legendary ตัวนี้ออกดีกว่า แล้วก็เอา unit ที่เป็น shiny ฟาร์มเงินมา มันต้องมีฟาร์มเงิน Scientist Camera Guy เป็น shiny นะครับ แต่ว่าสถานะเท่ากัน เหมือนกันเลย ด่านไหนดี Easy Normal Hard Hard เลยแล้วกันมา จะไปกลัวอะไร อ๋อ มันมี drop ก็ว่าอยู่ drop เพิ่มอะไร มีกุญแจด้วย มี unit ด้วยเมื่อกี้ เอาละฮะ เริ่มต้นมาให้เงินมา แปดร้อย นะครับ ออกมาจากทางไหนอะ มีเงินมาให้ แปดร้อย วางอันนี้ก่อน Epic โอ้ มีเสียงด้วย นี่ไง shiny มีความแวววับ damage หก โอ้โห ราคาวาง สองร้อยเจ็ดสิบ นะฮะ โอ้ย แพงกว่า Legendary อีก ใช่ไหม ให้เงิน ใช่ครับ น่าจะใช่ น่าจะใช่ ให้เงิน ได้เงินมา สองร้อยแปดสิบ วางตัวนี้ดีกว่า อืม โอ้โห เฮ้ย ไม่ได้เป็น เอ โอ อี เหรอ damage แปด โอ้โห ไม่ได้เป็น เอ โอ อี ครับ โอ้โจมตีช้ามากแต่ละตัว ตัวนี้ cooldown สามวิเหมือนกัน โจมตีช้ามากๆ เลือดจะเหลือไหมเนี่ย อัปเกรด เจ็ดสิบห้า อัปเกรดไป อัปเกรดเหมือนจะไม่แพงนะ แต่ว่า damage น้อยมาก หลุดมาหลายตัวเลยครับ อ่ะ skip ไป วางฟาร์มเงินอีก วางได้สี่ตัว ฟาร์มเงิน อ่า skip วางตรงนี้สักตัวดีกว่า อืม แล้วก็อัปเกรดไป เจ็ดสิบห้า อืม อัปเกรดไป เจ็ดสิบห้า โอเคครับ นักวิทยาศาสตร์วางอีกหนึ่งตัว สองร้อยยี่สิบห้า สี่ตัว โอ้ยากอยู่นะ หมวดนี้ <laughs> ยากอยู่ ยากอยู่ <laughs> อัปเกรดอีกขั้นหนึ่งร้อยยี่สิบห้า อันนี้โจมตีไม่ถึง หลุดไป หลุดไป ดักตรงนี้ตัวหนึ่งได้นะ อ๋อ เกินแล้วเหรอ What มันก็ต้องวางตัวนี้ อ่า แล้วก็อัปเกรดไปร้อยห้าสิบ Shield Camera โอ้โห damage น้อยมาก เก้า <laughs> เกินกำลังครับ ไม่ไหวฮะ อัปเกรดไม่พอ เงินไม่พอ You fail อ่ะ มา normal ดีกว่าฮะ <laughs> โอ้โห ยากเกิน แสดงว่าคือ unit ที่เรามีเนี่ย อาจจะตกรุ่นไปแล้วมั้ง อ่า วาง unit ฟาร์มเงินก่อน อืม อืม อือฮึ วางได้สามตัวแล้วก็รอ skip wave เริ่มมาเยอะขึ้นก็ต้องวางเพิ่มฮะอีกตัวหนึ่งตรงนี้ วางคู่กันเลย อัปเกรดไปขั้นหนึ่งสองขั้น โอเคครับหลุดไปสามตัว skip ไป ได้มาพันหนึ่งร้อย ก็อ่า อัพตัวนี้สองร้อยห้าสิบ อือฮึ แล้วก็อัพให้นักวิทยาศาสตร์ห้าร้อย เหลือสี่ร้อย รอแป๊บหนึ่ง ต้องวางเพิ่มแล้วครับ ตรงนี้ไปเลยอัพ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  สองขั้น หลุดไปอีกสามตัว อ่าอัพอันนี้อีกขั้นหนึ่งสองร้อยห้าสิบ โอเคแล้วก็นักวิทยาศาสตร์ห้าร้อย รออีกสอง wave ก็น่าจะได้นะได้วางละ mythic โอ้โห ดูมากัน มากันอย่างเยอะ ก็ต้องเคลียร์ให้หมดนะตรงนี้เหลืออีกสองตัวฮะหลุดไปอ่ะไม่เป็นไร จัดการตรงนี้ให้ได้ก่อน อือฮึ ขาดอีกเจ็ดร้อยอีกนิดเดียว ขาดอีกนิดเดียวโอ้เปลี่ยนมือด้วยเหรออันนี้อัปเกรดแล้วใส่มืออันนี้มาฮะมือเหล็กเอาละฮะมาดูกันครับ <laughs> จะรอดไหม wave นี้ จะรอดไหม อือฮึเฮ้ยรอดอยู่รอดอยู่ โอเคขาดอีกหกร้อย โอ้นี่นี่นี่ครอบคลุมครอบคลุมขยับมานิดนึง ตรงนี้เลย พี่ใหญ่ของเรา Titan ที วี Titan ที วี Head นะฮะ damage หนึ่งร้อยนะครับระยะสี่สิบที่เหลือเอามาอัพตัวนี้ก่อนอัพฟาร์มเงินก่อน อ๋อต่อยโดนหลายตัวครับ ต่อยเป็นกลุ่มฮะ ความยากคือการฟาร์มเงินวางตัวนี้นี่แหละ นี่ขนาดกลับมา normal นะ ก็ยังฟาร์มเงินยากแสดงว่า unit น่าจะตกรุ่นแล้วล่ะ ต่อยช้าก็จริงแต่โดนหมดฮะโดนทีเดียวหายไปเลย ได้มา สามพัน โอ้ unit ฟาร์มเงินก็ไม่เต็มสักทีตอนนี้สิบสี่ wave ต้องอัพ unit ฟาร์มเงินก่อน unit ฟาร์มเงินก่อนเพื่อเงิน เพื่อเงินที่มากขึ้น Armor Toilet มา เลือดหกร้อยโอ้ชิวๆอ๋อมีโอกาส drop โอกาส drop ของ common ต่อยทีละร้อยครับ ต่อยทีละร้อยครับชิวๆฮะ เออ ได้ไหมไม่ได้เหรออัพฟาร์มเงินต่อดีกว่าพันสอง พันสองเต็มแล้วนะฮะพันสองร้อยสิบขั้นสุดท้ายอีกสองตัว ได้มาสี่พันเจ็ดโอเคอัพไปให้เต็มทั้งสองตัว เรียบร้อย unit ฟาร์มเงินแล้วก็อัปเกรดเจ้าไททันของเราได้อีกขั้นหนึ่ง damage เป็นหนึ่งร้อยสามสิบห้านะครับระยะสี่สิบหก cooldown สามจุดห้า วิเท่าเดิม วางนี่ตัวเดียวนะฮะทั้งเกม หนึ่งตัวถ้วนๆแต่ตัวเดียวก็น่าจะอันนี้แหละ น่าจะจัดการได้ทั้งหมด ในโหมดนี้ เค สี่พันหก อัปเกรดขั้นต่อไป สองพันห้าร้อย อ่ายังไม่มี skill ใช่ไหมอันนี้คือ skill cooldown ยังไม่ลด มีอันนี้ด้วยอันนี้คืออะไรอ่ะ อันนี้คืออะไรอ่ะ <laughs> มีมาเพิ่มอีกสองอัน ไม่รู้ว่าคืออะไร Legendary ไม่ได้ใช้แล้ว ขอบคุณมากที่อุตส่าห์ช่วยมาตั้งแต่ต้น อ่ะ เจ้าทีวีสามพันสองร้อยห้าสิบ ได้ skill มานะครับ อ๋อ เป็น เอ โอ อี แล้วฮะคราวนี้ โจมตีเป็น เอ โอ อี โอ้โห ต้องขั้นนี้อ่ะ ต้องอัปเกรดหลายขั้นมากๆ กว่าจะเป็น เอ โอ อี อัปเกรดขั้นต่อไป สี่พันห้าร้อย ตอนนี้ damage หนึ่งร้อยแปดสิบ cooldown สามจุดสาม วินะฮะ แล้วก็มีอะไรเป็น หกสิบ ด้วย อ๋อ เอ โอ อี วง เอ โอ อี หกสิบ อือฮึโอ้โห ชิลเลย skip ไปเลยก็ได้ อัปเกรดขั้นต่อไป สี่พันห้าร้อย ยังไม่เต็มนะฮะ เพิ่มวง เอ โอ อี มา แล้วก็ damage สองร้อยสามสิบ นะครับ ชิลมาก อ่ะ อัพไปอีกขั้นหนึ่ง ห้าพัน ยังไม่เต็มครับ อีกขั้นหนึ่ง แปดพัน มี death scene นะฮะ มีอีก skill หนึ่งครับ เป็นการทำอะไร อ๋อทำจอสีแดงฮะ โจมตีเป็นจอสีแดง แปดพัน อัพไปเลย เอาละจอสีแดงแล้วฮะ เออ นี่ คือ damage ปกติเหมือนจะน้อยลงฮะ เหลือหนึ่งร้อย แต่ เอ โอ อี คือ หนึ่งร้อยห้าสิบ โอ้ ชิวๆเลยครับ สามร้อย สามร้อย เดินมาฮะ อ่ะ skip ไป เฮ้ย ตังค์น่าจะไม่พอมั้ง อีกสอง wave ต้องการ หมื่นสองพัน ไม่น่าจะพอ ได้อยู่ได้อยู่ wave สุดท้ายพอดี ขั้นสุดท้ายหรือเปล่าไม่รู้ ใช้ หมื่นสองพัน นะฮะ ขาดอีก สองพัน น่าจะยังมั้ง <laughs> น่าจะยังไม่ใช่ขั้นสุดท้ายมั้ง โอเคครับ หมื่นสองพัน เต็มแล้วฮะ โอเค เรียบร้อย ไม่เขียนอะไรเลย damage หนึ่งร้อยห้าสิบ damage เอ โอ อี หนึ่งร้อยห้าสิบ เหมือนกัน cooldown สามวิ ระยะ แปดสิบหก ระยะไกลมากตัวเดียว เก็บทั้ง map แล้วก็บอสมา คือโหมด hard ถ้าเกิดวางตัวนี้ได้ก็น่าจะแบบนี้แหละ สู้ได้เหมือนกัน แต่กว่าจะวางได้นะฮะ วางปุ๊บก็จบเลยครับ เรียบร้อยฮะ เอามีบอสสองตัวเหรอ เรียบร้อย โอเค ได้ yellow key มาอันหนึ่ง yellow key เปิดตรงนี้ไหม เปิดยังไง กุญแจนี่ไง uncommon ใช้ยังไง เปิด เปิดตรงไหน เปิดยังไงอะไม่เห็นเปิดได้เลย อ่ะ โอเคครับ คลิปนี้ประมาณนี้ครับ เจอกันใหม่คลิปหน้าฮะ